ไปที่มอน้ฮอนจะพาไปหาเงินวอยอวอยอสิาพาพไปงานมันต้นเอาไปเก็บมันต้นไปที่แข่ง,งเซียบุรีมาน้ค็เดซี่ขนมปังไปฝากพี่น้องปองปายก็เดินทางโดยรถตู้หงทองด้วยข่าเศร้าด้วยขนมหวานขนมปังบูฟอยตื่นที่เร้าเขกี่ยมเครื่องเกี่ยมของแล้วก็เกี่ยมออกมาที่เเร้าเข้าไปนบูไดไปนั่งอยู่ในบูไดอยู่ห้องนารถจะเป็นรเกบภาไปน้อยนึงเวลาการเดินทาง เส้นทางการมีสวงทางดีและกระถางดินแดงพอดีฮองสนะิบโมงเช้านะวกเขาก็ได้เติมอาหารเช้านะด้วยข้าวเปียกข้าวเปียนอยู่นี่ก็ถถวยเสาวหาพันกีนิวดี้เฮดเด่าใดดเนาะกับหีบกินเ่แหละกินนลายกระยานยานอีมปกติเดินทางนี่เขจะกินกินโบราณเนาะกินพมประมาณเพราะว่าการเดินทางนี่ดุน,ด,นดุนพนจะจอดให้แว ดังนั้นเวลากินหรือว่าดื่มน้ำต้องด,ดื่มพอประมาณจะดื่มหลายกระพพากันหิบกินเลยกินโอ้ยฟ้าไปดีหีบกิน้วก็หิบขึ้นโรซินานหลายคนเขาก็พากันกินคือกันแต่วันเอากันเลงสปีดกินวันนี้โตด้วยน้ำขิงเนาะเจ็บคอหสบายอ้าวน้ำขิงมาซาจะกอาโปโอีม,มาหรือวันวใ้คือว่ามีขนมอีกละอันใส่วาซยนกินไอยเดียว <S <S ออเห็นแล้วกินโบได้แต่ว่ากินกินแ้วก็ิขึ้นไปพร้อมขึ้น ขึ้นมาโอ้เดินทางมันคือไก่คือสี่เมื่อยฮิปกินซะกินให้มันแล้วซะอันขันมันสีขุนขึ้นไปรถกรน็นักเครื่องของขนมของขิดไก่ย่างไก่ย่างเยอะแนะเลยย่งางแล้วก็ฝอยไปปั๊ยนี้สีขึ้นรถโอ้เห็นมาขำกวนกล่องหนึ่งพันวันสิบแปดพันเห็นมันเห็นนะอยากว่าซื้อเมื่อซะเอาจากสงกองกล่องสามสิบหกพันกีบจะเป็นโทนถือถือให้ผู๊ ม่กล้ามันกระจายดีนะบนโทนให้ทอนกายก็ดีจึงได้กำไรอ่าวันนี้สิขึ้นรถได้แับน,นี้นะกระท่ากันปุณนี่เข้าของน้ําผู้นั้นเขาของนี่อ่าแล้วก็พากันขึ้นเราเป็นคนขึ้นสุดท้ายแนะ่เขาได้นางตังเสริมเออการ V I P นางตังของรถหนดนึงเพราะว่าไปหับเป็นคนสุดท้ายเลยโอเควันนี้ขึ้นรถได้สี่ได้ปิดประตูเดินทางต่อเด้อนนี้แล้วเ,เจอกันซิงรถต่อไปเก็บมันต้นหาเงินสือเบียได้วันนี้นะ

ก้องเอาไปไกลกับควันไอ้พ่อยานั่น,น,นเป็นบาท Thank <laughs> you. มันต่ำมาแล้วโอ้ยแล้วก็รจอดมาข่ไขยไปท้างไหน ทางนี้แป๊บน,นึงจะจอด <ไป S 1> มาตา้งกันหนยเมีกโต้องไขยย่แดงได้ง่ได้หมันตันนะ One eternity l a นะูต้มันจะตกไปตัวมโอ้นมาหางี้ ต้นออยางยางยูฟูตอนนี้ไงั้งหลังจะเป็นอหงหนาอหงนหาเพื่อต้นยางกาจินี่ เจ้าอะไ,ไนี่ล่คนี่เอามันตน้นเป็น,น,นปยังไงมเจ้าไปเห็นยัเนงเฮ็ดแต้งเพชรหัวหานปทุกอย่างสำปลงรูปทรงเขาทำงาน,นแปลรูปหางเลนหาคำวิบด <laughs> จับจับฮอตไมมใส่ได้ไหม <laughs> มันไม่ได้หลายจับฮอตไ,ไมมซะเลย One eternity later อยู่พื้นนั่นมานี่ไงแต่ว่าต้นไม้ต้นไม้ที่แบบแบบนี้เขาเจ้าไปปลูกปลูกคืนเนาะนั่นไหมต้นไม้ต้นนั้นรับมันไม่ต้นไม้รับมันรัดอะไรแล้วก็ปลูกคืนปลูกคืนอันนี้ไงแล้วก็มาเก็บมาเก็บตื้นอีกไปมืวิธีเขาเก็บ ออกอขึ้นบ่หูมีที่ก่อเอ้ยเขาหักสิเห็ดนะาเห็ดบ่นเป็นดอกโอ้นั่นค่ะจะจะมาปลูกเหะเอาการมันหกักหักมาแล้วมันปลูกโตต้นเมนเบิดแวนี้เมนเบิร์ดเลยไอเมนเจ้าของเฮ้ยหัามไมได้เจ้าของรมกัน <laughs> พงนาแสงนาแสงเ่้า,าบามญนาโหนาโงงนาโอ้ ทั้งเทิงทั่วสวยวิ่งตห เพราะว่าคําแล้วตะเวนเริ่มตกแล้วเห็นบ่ตะเวนตกแถวนี้จะติดแต่ยานเพราะว่าทางกลับือต้องได้นทานป่าสาอีก <c oughs> เขาเป็นคนต่างถิ่นเลวต้องเข้าไว้ในนี้นะแต่า,ามน้ำที่เจ้าจะอยู่ขาเบนในน้ำ เราเี็สต็อกดินนะดีข้างหลังร<า>ะเบียนรายการห้้งหน้าจุดส่วนตอนนี้อขอลาไปก่อนแล้วเจอกันต่อไปแล้วกันกนต่อไปเด้อบาย